คณะครูและบุคลากรโรงเรียนบ้านมูโนะได้ออกไปสำรวจบ้านของนักเรียนที่ประสบภัยน้ำท่วม เป็นยังไงบ้าง โปรดติดตามกันเลย อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ
โอ้ สมาชิกครูนะครับ ขากลับแล้ว ไปเยี่ยมบ้านนักเรียน
เย้ ห้ามหยุดนะครับ ห้ามหยุด ถ้าหยุดเมื่อไหร่ดับ เครื่องดับแน่นอน
Robotics.
นี่เป็นบ้านแรกที่เราจะมาเยี่ยม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลา วะบะเราะกาตุฮ์ นะครับ วันนี้เป็นน้ำที่หลังโรงเรียน แล้วก็อาคารประชารัฐอยู่ข้างๆ ทั้งหมดนะครับ แล้วก็เป็นสภาพของข้างบ้านของเด็กนักเรียนด้วย แล้วก็มามอบถุงยังชีพให้แก่นักเรียน
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โอ้ น่ารักมาก ว้าว เล่นน้ำอยู่นะจ๊ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
Ngat tang ngat tang ngat tang ngat, ngat tang ngat tang ngat tang ngat, ngat tang ngat tang ngat tang ngat, ngat tang ngat tang ngat tang ngat.
ภารกิจของเราเสร็จสิ้นแล้ว
แต่ไม่ติด
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ และกดไลค์ กดแชร์ เพจพวกเราอยู่นี่ด้วยนะครับ
Yo, yo, yo.